วันนี้จะมารีวิวตัว สาย OTG ครับ ซึ่ง สายตัวนี้มีความพิเศษก็คือสามารถเป็น OTG ไปด้วยแล้วก็ชาร์จแบต ไปพร้อมๆกันด้วยได้ที่ตัว จะมี สวิตช์อยู่ 3 ตำแหน่ง ซึ่ง การที่จะให้ชาร์จไปด้วยแล้วเป็น HUB ไปด้วยสำหรับAcer W4 จะต้องอยู่ที่ตำแหน่งที่ 1 ตอนนี้ตำแหน่งที่ 1 แล้ว เราจะทดสอบกัน อันดับแรก เสียบ จะเห็นไฟขึ้นที่ตัวอุปกรณ์ แล้วก็เสียบสายชาร์จ จะสังเกตเห็นว่า ขึ้นชาร์จแล้ว ทีนี้มาทดสอบ เสียบ ทำได้การ ทำได้ตัวที่ 1ขึ้นแล้ว เรียกใช้งานได้ ลองทดสอบอีกสักตัวเสียบเข้าไป เจอเพิ่ม นี่ สอบลองเล่นดู ใช้งานได้โอเค ไม่มีปัญหา ดูว่า ตอนนี้ก็ยังชาร์จอยู่เป็นปกติ ถอดอุปกรณ์ หายไปแล้ว ก็ให้ดูคร่าวๆเท่านี้ จบรีวิวแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ